ไปหาน้องไป เอาหยุมหัวกันเอาหยุมหัวกันนะ เอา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  จ้าไปเล่นกับเพื่อนนะลูกเด้อเพื่อนเล่นแรงเหรอลูกเพื่อนเล่นแรง เอาเอา เนี่ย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  มาเล่นน้องมาทำน้องแรง ชมหน่อยชม จะชมนะมันดื้อไอ้จะชมอ่ะ ไม่ชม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 มันดื้อไอ้ชมชม เออไผละกัดแม่นี่ฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง